เผยชีวิตน้องวันใหม่หลังบอย ปกรณ์ยอมเผยเรื่องจริง หลังจากที่มีกระแสดราม่าวิจารณ์กันในโลกโซเชียลว่าครอบครัวฉัตรบริรักษ์บอกความจริงเรื่องน้องวันใหม่เป็นเด็กที่บ้านตนอุปการะมาเร็วเกินไปเพราะน้องวันใหม่ยังดูเด็กอาจจะไม่เข้าใจหรือช็อกกับคำตอบ ซึ่งงานนี้เมื่อได้เจอหนุ่มบอย ปกรณ์พี่ใหญ่ของบ้านฉัตรบริรักษ์และเป็นคนที่คิดจะรับวันใหม่มาเป็นน้องสาวคนเล็กของครอบครัว ที่งาน Lego Amazing Kids Day สองพันสิบแปด ณ ลานโปรโมชั่นโซน บี และ ซี ชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว จึงไม่พลาดที่จะสอบถามเรื่องดราม่าดังกล่าว ซึ่งหนุ่มบอย ปกรณ์เผยว่า เห็นให้นาฬิกาเป็นของขวัญวันเกิดน้อง ก็ตลกดีอย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปที่ผมลงคือ ในความเป็นจริงที่บ้านผมไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่วันใหม่เป็นเด็กก็อยากจะมีเป่าเค้กก็เตรียมเค้กไว้ และมันเผาก็เลยเอาไปเซอร์ไพรส์และแกล้ง ยังไม่ได้พาไปทำบุญเพราะกลับมาน้องก็ไปโรงเรียนครับ ของขวัญวันเกิดให้อะไรให้นาฬิกา เพราะเขาอยากได้นาฬิกาสีชมพูก็เลยซื้อให้เขาอันนึง เพราะเดี๋ยวนี้พอเขาเริ่มโตก็ไม่ได้ซื้อของให้บ่อยๆ เพราะอยากให้เขาเรียนรู้ว่าไม่ใช่จะได้ทุกอย่างที่อยากได้ นานๆให้ทีตามโอกาส น้องโตขึ้นแล้วรู้สึกยังไง ก็ดีครับ สนุกดี พอเขาโตขึ้นก็ดูแลตัวเองได้มากขึ้น ทำนู่นนี่นั่นเองได้ มีเหตุมีผล เรียกใช้งานได้ เขาเริ่มรู้เรื่องสบายในการดูแลมากขึ้น ล่าสุดบอกความจริงน้องแล้วว่าไม่ใช่น้องแท้ๆ ไม่มี ความจริงผมบอกตั้งแต่น้องมาอยู่ที่บ้านแล้ว เราก็บอกตั้งแต่แรก มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องปิดบัง ถึงปิดไปวันหนึ่งน้องต้องรู้ เพราะไปดูข่าวเก่าๆ เราก็คิดไว้ก่อนที่จะรับมาอยู่แล้วว่า จะไม่มีปิดบังเรื่องนี้ เราก็บอกว่าวันใหม่โตมาจากสองบ้านนะ จากบ้านผมด้วยและบ้านสงเคราะห์ของเขาด้วย นานๆทีก็พาเขากลับไปทำบุญบ้าง ไปเยี่ยมเพื่อนบ้าง ก็บอกว่าวันใหม่โตมาจากบ้านนี้ หลังจากที่มีกระแสดราม่าวิจารณ์กันในโซเชียลว่าครอบครัวฉัตรบริรักษ์บอกความจริงเรื่องน้องวันใหม่ เป็นเด็กที่บ้านตนอุปการะมาเร็วเกินไป เพราะน้องวันใหม่ยังดูเด็กอาจจะไม่เข้าใจหรือช็อกกับคำตอบ คนมองว่าบอกเร็วไปไหม ผมคิดว่าเราควรเลือกที่จะบอกแบบให้เขาค่อยซึมซับไปเรื่อยๆ เข้าใจไปเรื่อยๆ ดีกว่ามาบอกเขาทีเดียว ปรึกษาใครไหมก่อนบอก ผมคุยกับแม่ครับ และก็มีปรึกษาพี่ที่อยู่บ้านสงเคราะห์ด้วยว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดี ดีกว่าให้เขามารู้เอง หรือว่ารู้ทีเดียวค่อยๆ บอกเขาว่าโตมาอย่างไรเริ่มที่ไหนและเขาอยู่ที่ไหนบ้าง ทุกวันนี้ก็บอกว่าเขาโตมาจากสองบ้านนะ ฟีดแบ็กน้องเป็นยังไง เข้าใจ ก็ยังบอกว่าอ๋อ วันใหม่ตอนแรกอยู่บ้านนู้นใช่ไหม แล้วเฮียบอกกับคุณแม่ก็อุ้ม มาอยู่บ้านนี้ใช่ไหม วันใหม่ก็กลับไปเที่ยวบ้านนู้นด้วยเนอะ เขาก็เข้าใจตามประสาเด็กๆ แต่ถ้าเขาโตขึ้นเราก็จะอธิบายให้เขาฟังเรื่อยๆ คือมันเป็นความตั้งใจแรกก่อนที่จะรับน้องมา ว่าเราจะดูแลเขาเหมือนเขาออกมาจากท้องแม่ผม เขาคือสายเลือดของผม เขาคือคนในครอบครัว ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ กังวลกระแสโซเชียลในอนาคตไหม ไม่เลย เพราะเรารู้ตัวเราดีว่าเราทำอะไร และเรามั่นใจในสิ่งที่เราบอกสอนน้อง หรือว่าวิธีของเราเป็นวิธีที่โอเคกับน้อง เพราะเราเลี้ยงเขามา เรารู้ว่าเขาเป็นแบบไหน เราสร้างภูมิให้กับเขา ให้เขาเข้าใจเรื่อยๆ ค่อยๆบอกข้อมูลเขา ถ้าเขาโตขึ้น เขาอาจจะมีคำถามมากขึ้น ก็ค่อยๆบอกเขาไปเรื่อยๆ